สวัสดีค่ะ มีใครรู้จักเจมส์ ฟรังก์ นักฟิสิกส์ รางวัลโนเบล ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กันไหมคะ หากใครยังไม่ได้รู้จัก มารู้จักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องราวของเจมส์ ฟรังก์เกิดขึ้นที่เมืองฮัมบูร์กในประเทศเยอรมนี ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เขาเกิดในครอบครัวชนชั้นกลาง มีสัญชาติยิว เขามีความสนใจในวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เด็ก แต่ครอบครัวกลับไม่ให้การสนับสนุน เขาจึงสอบเข้ามหาวิทยาลัยไฮเดลเบิร์ก และได้เรียนฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ แต่เพราะไม่ชอบวิธีการสอนของอาจารย์ ฟรังก์จึงลาออกไปเรียนเคมีที่มหาวิทยาลัยฟรีดิช และเมื่อเข้าฟังมักพังสอนฟิสิกส์ เขาก็ต้องการที่จะเรียนฟิสิกส์ โดยให้เหตุผลกับครอบครัวว่าหากไม่ได้เรียนจะไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต และเมื่อเข้าฟังสัมมนาของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ และวัลเทอร์แนน ฟรังก์ก็ยิ่งมั่นใจได้ว่าเขาคิดถูกแล้วที่เปลี่ยนมาเรียนฟิสิกส์ หลังจบการศึกษาปริญญาเอกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก ฟรังก์ก็ทำงานวิจัยที่เบอร์ลิน เพื่อศึกษาและพิสูจน์ยืนยันว่าแบบจำลองอะตอมของโบร์นั้นถูกต้อง โดยการทดลองนี้ทำร่วมกับกุสตาฟ ลุดวิก เฮิร์ตซ์ โดยการทดลองนั้นเริ่มขึ้นที่การเปิดไฟเลี้ยงไส้หลอดทำให้แคโทดร้อน และปล่อยอิเล็กตรอนออกมา เมื่อความต่างศักย์เพิ่ม กระแสไฟฟ้าก็จะเพิ่มตาม เมื่อถึงค่าค่าหนึ่ง กระแสไฟฟ้าจะลดลงทันที เมื่อนำข้อมูลกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ที่วัดได้มาเขียนกราฟ ก็จะพบว่ากระแสไฟฟ้าที่วัดได้จะลดลงเมื่อความต่างศักย์มีค่าประมาณ สี่จุดเก้า เก้าจุดแปด และ สิบสี่จุดเจ็ด อิเล็กตรอนโวลต์ ในเบื้องต้น ทั้งสองคิดว่าพลังงาน สี่จุดเก้า อิเล็กตรอนโวลต์ คือพลังงานในการแตกตัวเป็นไอออนของอะตอมปรอท เพราะยังไม่เคยศึกษาทฤษฎีอะตอมไฮโดรเจนของโบร์ ดังนั้นจึงอธิบายผลการทดลองโดยใช้ทฤษฎีของโบร์ไม่ได้ แต่เมื่อพวกเขาได้อ่านทฤษฎีของไอน์สไตน์ เรื่องปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริก เขาจึงได้รู้ว่าพลังงาน สี่จุดเก้า อิเล็กตรอนโวลต์ ลดลงนั้นคือพลังงานที่อิเล็กตรอนได้สูญเสียไปในการกระตุ้นอะตอมปรอท ฟรังก์และเฮิร์ตซ์รู้สึกยินดีมากเมื่อรู้ว่านี่เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถหาค่าคงตัวของพลังงานได้ และเป็นวิธีที่น่าเชื่อถือกว่าวิธีวัดการแผ่รังสีของวัตถุร้อน ทั้งสองจึงยืนยันว่าแบบจำลองอะตอมของโบร์นั้นเป็นแบบจำลองที่ถูกต้อง เพราะพลังงานของอะตอมมีค่าไม่ต่อเนื่องกัน และในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ฟรังก์และเฮิร์ตก็ได้รับรางวัลโนเบล สาขาฟิสิกส์ประจำปี ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ หลังรับประทานอาหารเย็นกับออตโต ฮาห์น ฟรังก์ก็ได้เสียชีวิตลงจากไปด้วยโรคหัวใจวาย ในอายุ แปดสิบเอ็ด ปี แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่า ฟรังก์เป็นหนึ่งคนที่ช่วยสร้างระเบิดปรมาณูในการถล่มฮิโรชิมาและนางาซากิ เพื่อยุติสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆ คงรู้จักเจมส์ ฟรังก์นักฟิสิกส์รางวัลโนเบล ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า กันมากขึ้นแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ